ฮึบ
อึ๊บ
เย้ สวยแล้วค่ะ
อันนี้นี่นี่ต่อต่อ อ่ะ
เอาอีกเอาอีกมีเยอะเลยมีเยอะเลย
เอาอีกเอาอีกอ่ะหนูเลือกชอบอันไหนคะ
อันนี้ก็ชอบเหรอลูกโอ้โห เยอะเลย
อ่ะ ที่เหลือ
อันนี้ก็ชอบโอ้โห เยอะเลย มีไหนอีกลูก
ติดเลย ติดไงคะ
อันนี้อีกชอบอ๋อสตรอเบอรี่ก็ชอบ โอ้โห
โอ้โห แฟชั่น แฟชั่น
โอ้
เออ
ย
อ่ะแฟชั่นอ่ะติด
โอ้โห
ติด
มันจะไม่มีที่ในหัวแล้วเลย
อันนี้
โอ้โห
โอ้โห อันนี้อันนี้ ข้างหลังอีกข้างหลังอีกด้วย
ติดได้ป่ะเลยโอ้ยขอบคุณครับอุ้ยไม่ติด เอ
เอ้ยติด
อเออ
นี่เหลืออันหนึ่งลูกเอาละเหลืออันหนึ่ง
อันสุดท้ายเลย อันสุดท้าย
เหลืออันหนึ่งเอาไปไหนดี
เย้อ่ะถ่ายรูปบนบนหัว
นี่อะไรเนี่ย
ถ่ายบนหัว
อ่าแฟชั่น เดี๋ยวกบเดี๋ยวให้มาอย่างนี้ อะไรติดเต็ม
ใช่นั่นแหละหนูติดเองเนี่ยเห็นไหม โอ้โห โอ้ดึงหน้าด้วย